MamBob Let's Go
มะม่วงค่ะ น้ำดอกไม้มันมันฟักจ้า ฟักจ้า มะม่วงกวนค่ะ ติดฟันหน้าดูเลย
ระวังคว่ำเลยนะ
ไม่
ดูดิ แหม่มเปลี่ยนอาชีพแล้วแหม่มเปลี่ยนอาชีพแล้วเออจับดีๆนะคลื่นมาแล้ว
แหม
เออจับดีๆนะคลื่นมาแล้ว
โอ้ตายแล้วมีคลื่นมีเรือใหญ่มาว่ะเฮ้ย
จับไว้จับไว้เดี๋ยวดูนะคลื่นคลื่นมาแล้ว
โอ้เย่โอ้เย่แหมอี bobby มึงตั้งกล้องไว้รอเลยนะ อยากเห็นช็อตนั้นเหลือเกินนะอยากเห็นช็อตนั้นเหลือเกิน
MamBob Let's Go.